เยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสรีพาคุณผู้ชมมันนี่ค่ะ เบื้องหลังการถ่ายทำ MV ของมะปรางนะคะ เพลงใหม่ของเขานะคะมิสแกรนด์สระบุรี 2024 คนนี้ตัวเต็งมากคุณผู้ชม ซึ่งที่สำคัญนะคะมิสแกรนด์ปีนี้เนี่ยเขาเฟ้นหา T-Pop เป็นแม่ค้าออนไลน์ เดินปังเดินดีตอบคำถามอย่างเดียวไม่ได้แล้วมิสแกรนด์ปีนี้ยากมากนะคะ ต้องถามมะปรางนี่เขาอยู่ตรงนี้ ยากปะเป็นมิสแกรนด์เนี่ย
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากก็ไม่ยากค่ะ เพราะอย่างที่เห็นขนาดช่วงเวลาแต่งหน้าทำผม ก็ต้องยกมือถือถ่ายทำเป็นคอนเทนต์สำหรับสาวมะปรางสุนทรีอ้วนอินมิสแกรนด์สระบุรี 2024 หนึ่งในตัวเต็งระดับจังหวัดคนแรกในปีนี้ ที่ทำแคมเปญมิสแกรนด์ Bestseller ยอดทะลุ 1 ล้านบาทได้สำเร็จโดยเธอบอกว่าเมื่อตัดสินใจก้าวมาเป็นมิสแกรนด์แล้ว ก็ต้องทำตามโจทย์ที่องค์กรต้องการ อย่างปีนี้ที่ผู้เข้าประกวดต้องมีครบทั้ง 4B Beauty Body Brain และ Business ฉะนั้นเรื่องการขายของออนไลน์ต้องกล้าและทำให้ได้ นอกจากมีครบ 4B แล้ว ปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่มิสแกรนด์ตั้งเป้าหมายเฟ้นหานางงามที่มีความสามารถเพื่อปั้นเป็นศิลปิน T-Pop ทำให้ตัวแทนหลายจังหวัดมาแนวศิลปินไอดอลมากับความสามารถทั้งการร้องและการเต้น ถามสาวมะปรางว่ากลัวตัวแทนจังหวัดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า เธอบอกว่ากลัวใจตัวเองมากกว่า อย่างเธอเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาว TikTok 1 ใน 10 คนแรกของประเทศไทย ที่ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ 4,500,000 คน เรียกได้ว่ามาแรงก่อนเบนเข็มสู่เส้นทางนางงามซะอีก ฉะนั้นทางออนไลน์ถนัดอยู่แล้ว เลยขอลองทำเพลงใหม่ Excuse Me สร้าง MV เลิศๆดึงพระเอกหนุ่มเมฆจิรกิจ สร้างคอนเทนต์ดึงแสงเข้าตัว ก่อนถึงวันเข้ากองประกวดจริงค่ะ ทำไมการเป็นมิสแกรนด์เนี่ยจะต้องแบบสู้ขนาดนี้อะค่ะต้องแบบว่าอ่ะอย่างน้อยอย่างที่เขาว่ากันว่าต้องหาแสงให้ตัวเองนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยก่อนเข้ากองยิ่งต้องมีแสงเข้ามาที่ฉัน
ถูกต้องคือการแข่งขันของมิสแกรนด์มันสูงมากค่ะ ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวแล้วจะมีแสง หนึ่งมีแสงคุณต้องมีความสามารถ มีการขายของเป็น แล้วต้องไม่อยู่เฉยๆ เพราะว่าแสงไม่ได้มาหาคุณ ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆถูกไหมคะแม่
อย่างที่บอกว่าเธอเป็นตัวแทนระดับจังหวัดในปีนี้คนแรกที่สามารถขายของออนไลน์ทะลุล้านทำให้มีชาวเน็ตบางคนเมาว่าทีมหลังบ้านนี่แหละที่ไปกวาดซื้อกันเองใช้เงินเพื่อให้ชนะแคมเปญ Miss Grand Bestseller ซึ่งสาวมะปรางบอกว่าเรื่องขายของใช้ความสามารถล้วนๆเลยค่ะเลยขอแก้ข่าวหน่อยนะคะ
ความอุตสาหะในการขายของได้ที่หนึ่งเนี่ยก็มาด้วยความดราม่าเพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ PD อยู่เบื้องหลังในการไปกวาดซื้อของหรือเปล่า ไปปักตะกร้าไปกดตะกร้าเองหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันตั้งแต่แคมเปญ1.2 ล้านเนาะเป็นแคมเปญแรกที่แม่มอร์ฟีนช่วยกด ซึ่งตอนนั้นเหลือประมาณ 300,000 แม่มอร์ฟีนก็ช่วยกดเลย 300,000 และทั้งหมดที่รวมยอดออกมาคือมันเป็น1,290,000 บาท คือถ้าเอาจริงถ้าแม่มอร์ฟินไม่ได้ช่วย เราก็สามารถทะลุ1 ล้านได้ เพราะว่าแม่ด้อมกดมาตั้งแต่เขาเปิดแคมเปญเลย1.2 ล้าน
ดังนั้นจะมาเป็นมิสแกรนด์เหมือนกันไม่ได้ ขยันขายของแล้วต้องขยันสร้างผลงานด้วยนะคะ อย่างการดึงพระเอกวัยรุ่นหนุ่มเมฆจิรกิจ ที่มีฐานแฟนคลับอีกกลุ่มมาเป็นพระเอก MV ก็คือการดึงแฟนคลับหน้าใหม่ๆ มารู้จักสาวมะปรางเพิ่มมากขึ้น แต่สิ่งที่ยังต้องทำก่อนเข้ากองประกวดคือการฝึกเดิน ฝึกตอบคำถามแบบนางงาม และต้องแบ่งเวลาไปเรียนร้องเพลง เต้นและการแสดง เพื่อตอบโจทย์นางงามที่ใช่ของเวทีด้วยค่ะ
มีเอาจริงๆ คือเวลานอนก็จะอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงหลักๆ เพราะว่าทำงานเช้าด้วย แล้วก็มันก็จะมีเวลาเป็น free time ให้กับเราบางวัน ที่แบบว่าเราไม่ต้องทำงานเลยเราก็จะนอนแผ่อยู่บนเตียงไม่แบบไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องคิดเรื่องแบบต้องไปประกวดนั่นประกวดนี่อย่างเงี้ยไม่ได้คิด ก็คือมันเป็นวันที่แบบ free time ของเราเราก็อยากจะ relax สมองว่าวันนี้เป็นวันโล่งนะ ไม่ต้องคิดเรื่องงาน ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรแล้ว วันนี้คือทำวันนี้ให้มันดีที่สุดคือ วันที่เราไม่มีงานอะ มันจะแย่ขนาดไหน ถ้าสมมติว่าเราไม่มีงานทำ
หากไม่ได้เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์อย่างที่ฝันไว้ อย่างน้อยก็ได้ skill ด้านต่างๆ ทั้งร้องทั้งเต้นและการแสดง รวมถึงความสามารถในการขายของออนไลน์ติดตัวไว้สำหรับอนาคตของตัวเอง ซึ่งมะปรางมองว่าการประกวดนางงามก็คือการดึงศักยภาพนอกจากความสวย ก็คือความพยายามนั่นเองค่ะ อาซืรีมามะ ThaiPBS รายงาน